สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์กันอีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้เรายังคงอยู่กันในหน่วยที่เจ็ดนะคะ เรื่องทศนิยม ส่วนหัวข้อที่เราจะมาเรียนกันก็คือ การลบทศนิยมที่มีการกระจายค่ะ เด็กๆก็จะได้เรียนการลบทศนิยมที่ไม่มีการกระจายกันไปแล้วนะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนการลบทศนิยมที่มีการกระจายกันค่ะ การลบทศนิยมที่มีการกระจาย เราก็ยังคงใช้หลักการเดียวกันกับการลบจำนวนนับค่ะ โดยนะคะ วิธีการลบทศนิยมที่มีการกระจาย ก็จะมีดังนี้ค่ะเด็กๆ ข้อที่หนึ่ง ตั้งจุดทศนิยมและหลักทุกหลักให้ตรงกัน ข้อที่สอง ถ้าทศนิยมมีตำแหน่งไม่เท่ากัน ให้ทำตำแหน่งให้เท่ากันก่อน โดยการเติมศูนย์ค่ะ ข้อที่สาม ลบจำนวนที่อยู่หลักเดียวกันเข้าด้วยกัน แล้วใส่จุดทศนิยมที่ผลลัพธ์ให้ตรงกัน และในข้อที่สี่ค่ะ ถ้าหลักใดมีตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ ให้กระจายหลักที่อยู่ข้างหน้ามา เหมือนกับการลบจำนวนนับค่ะ เดี๋ยวคราวนี้เราลองมาดูตัวอย่างการลบทศนิยมที่มีการกระจายกันนะคะ ซึ่งการลบทศนิยมที่มีการกระจาย เด็กๆอาจจะยังไม่คุ้นชินนะคะ เด็กๆอาจจะคุ้นชินกับคำว่าการยืมนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณครูจะใช้คำว่ายืมแทนการกระจายนะคะ สำหรับในข้อที่หนึ่งนะคะ หาผลลบของ ศูนย์จุดห้าสาม ลบกับ ศูนย์จุดหนึ่งแปด ค่ะ ก่อนอื่นเลยให้เด็กๆนะคะ เช็คว่าตัวตั้งกับตัวลบมีตำแหน่งทศนิยมเท่ากันหรือไม่ค่ะ ซึ่ง ศูนย์จุดห้าสาม เป็นทศนิยม สอง ตำแหน่ง และ ศูนย์จุดหนึ่งแปด ก็เป็นทศนิยม สอง ตำแหน่งเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะคะในข้อนี้ทั้งตัวตั้งและตัวลบของเรามีตำแหน่งทศนิยมเท่ากัน เราจึงไม่ต้องเติมศูนย์ค่ะ เราก็จะนำตัวตั้งมาเขียนนะคะ ตัวตั้งก็คือ ศูนย์จุดห้าสาม ในข้อนี้นะคะก็จะมีหลักหน่วย หลักส่วนสิบ แล้วก็หลักส่วนร้อยนะคะ ซึ่งเวลาที่เรานำตัวลบมาเขียน เราก็จะต้องเขียนให้ตรงหลักค่ะ ลบด้วย ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะคะ เน้นย้ำสำคัญก็คือว่าทศนิยมของเราจะต้องตรงกันแบบนี้เสมอนะคะ แล้วก็หลักทุกหลักเราจะต้องเขียนให้ตรงกันค่ะ เมื่อเราตั้งหลักทุกหลักตรงกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มทำการหาผลลบค่ะ ซึ่งอย่าลืมค่ะ เขียนจุดทศนิยมในบรรทัดที่เป็นผลลัพธ์นะคะ เราจะลบจากหลักที่อยู่ขวามือสุดก่อนค่ะเด็กๆ หลักขวามือสุดของเราในข้อนี้ก็คือหลักส่วนร้อยนะคะ เราก็จะนำสามลบกับแปดค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าตัวตั้งของเรามีค่าน้อยกว่าตัวลบนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการกระจายหรือเราจะต้องทำการยืมนะคะ จากหลักที่อยู่ก่อนหน้าทางซ้ายมือค่ะ จากสามนะคะ ยืมมาก็จะกลายมาเป็น สิบสาม และจากห้านะคะ โดนยืมไปก็จะเหลือ สี่ค่ะ เมื่อเรากระจายมาหรือยืมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เริ่มทำการลบได้เลยค่ะ สิบสาม ลบด้วยแปด ก็จะเหลือ ห้า ต่อมาหลักส่วนสิบค่ะ นำสี่ลบหนึ่งก็จะเหลือ สาม และสุดท้ายค่ะในหลักหน่วย นำศูนย์ลบศูนย์ก็จะได้เป็น ศูนย์ เพราะฉะนั้นนะคะ ศูนย์จุดห้าสาม ลบกับ ศูนย์จุดหนึ่งแปด ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสามห้า นั่นเองค่ะ เราก็ขีดเส้นใต้สองเส้นให้เรียบร้อยนะคะ ในข้อนี้เราก็ตอบ ศูนย์จุดสามห้า ค่ะ ก็ผ่านไปแล้วนะคะ ตัวอย่างแรก เราลองมาดูตัวอย่างที่สองไปพร้อมๆกันค่ะ จงหาผลลบของ สี่จุดแปดสาม ลบ หนึ่งจุดเจ็ดห้าหนึ่ง ก่อนอื่นเลยเรามาเช็คตัวตั้งกับตัวลบก่อนค่ะ ว่ามีตำแหน่งของทศนิยมเท่ากันหรือไม่ ตัวตั้งของเรา สี่จุดแปดสาม เป็นทศนิยม สอง ตำแหน่ง ตัวลบของเรา หนึ่งจุดเจ็ดห้าหนึ่ง เป็นทศนิยม สาม ตำแหน่ง ซึ่งจะเห็นได้ว่าในข้อนี้นะคะ ตัวตั้งแล้วก็ตัวลบเนี่ยยังมีตำแหน่งของทศนิยมไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะต้องทำตัวตั้งของเราให้เป็นทศนิยม สาม ตำแหน่งก่อนค่ะ โดยการเติม ศูนย์ เข้าไปนั่นเอง แสดงว่าจาก สี่จุดแปดสาม นะคะ ถ้าเราเขียนเป็นทศนิยม สาม ตำแหน่งก็จะเขียนได้เป็น สี่จุดแปดสามศูนย์ ค่ะ เพราะฉะนั้นตัวตั้งนะคะ คุณครูก็จะนำมาเขียนเลย สี่จุดแปดสามศูนย์ แล้วเราก็นำตัวลบมาเขียนค่ะ อย่าลืมนะคะ จุดทศนิยมต้องตรงกันแบบนี้เสมอนะคะ ตัวลบของเรานะคะ เลขหน้าจุดก็คือหลักหน่วย จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง นะคะ หลักส่วนสิบคือ เจ็ด หลักส่วนร้อยคือ ห้า และหลักส่วนพันคือ หนึ่ง นะคะ เราก็ตั้งจุดแล้วก็ตั้งหลักทุกหลักตรงกันเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาหาผลลัพธ์กันค่ะ เราก็จะเริ่มลบกันในหลักที่อยู่ขวาสุดก่อนเลยนะคะ เด็กๆ อ่า หลักขวาสุดของเรานะคะ ก็คือหลักส่วนพันนั่นเอง ก็คือนำศูนย์ลบด้วยหนึ่ง แต่เอศูนย์ลบหนึ่งได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะว่าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ เพราะฉะนั้นจะต้องทำการยืมหลักที่อยู่ข้างหน้ามานะคะ จากศูนย์ก็จะกลายเป็น สิบ และจากสามก็จะเหลือ สอง ค่ะ เมื่อเรายืมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือกระจายมาเรียบร้อยแล้วนั้น เราก็ลบได้ค่ะ นำสิบลบหนึ่งค่ะเด็กๆ สิบลบหนึ่งก็จะเหลือ เก้า ถูกต้องค่ะ อ่า ต่อมานะคะ หลักส่วนร้อยค่ะ สองลบห้า สองลบห้า ได้ไหมเอ่ย อ่า ไม่ได้อีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องยืมหลักข้างหน้ามาค่ะ จากสองนะคะ ยืมมาก็จะกลายเป็น สิบสอง และจากแปดก็จะเหลือ เจ็ด ค่ะ สิบสอง ลบด้วยห้า จะมีค่าเท่ากับ เจ็ด ต่อมาหลักส่วนสิบค่ะ นำเจ็ดลบเจ็ดค่ะเด็กๆ เจ็ดลบเจ็ดก็จะเหลือ ศูนย์ และหลักสุดท้ายนะคะ หลักหน่วย นำสี่ลบหนึ่งค่ะ สี่ลบด้วยหนึ่งก็จะเหลือ สาม เพราะฉะนั้นนะคะ สี่จุดแปดสาม ลบด้วย หนึ่งจุดเจ็ดห้าหนึ่ง ก็จะมีค่าเท่ากับ สามจุดศูนย์เจ็ดเก้า นั่นเองค่ะ อ่า เราก็ขีดเส้นใต้สองเส้นให้เรียบร้อยนะคะ ได้คำตอบออกมาแล้วนะคะ อย่าลืมตอบด้วยค่ะ คำตอบในข้อนี้ก็คือ สามจุดศูนย์เจ็ดเก้า นั่นเองค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ตัวอย่างที่สอง เราลองมาดูตัวอย่างที่สามกันบ้างค่ะ ตัวอย่างที่สามนะคะ จงหาผลลบของ แปดจุดสองสี่หก ลบด้วย ห้าจุดสามห้า นะคะ ก่อนอื่นเลยเช็คตำแหน่งของทศนิยมของตัวตั้งกับตัวลบก่อนค่ะ ตัวตั้งของเรานะคะ เป็นทศนิยม สาม ตำแหน่ง และตัวลบของเราเป็นทศนิยม สอง ตำแหน่ง จะเห็นได้ว่าในข้อนี้ตัวตั้งแล้วก็ตัวลบเนี่ยยังเป็นทศนิยมที่มีตำแหน่งยังไม่เท่ากันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวลบของเราเป็นสองตำแหน่งเราต้องทำให้เป็นสามตำแหน่งก่อนค่ะ โดยการเติมศูนย์เข้าไปนั่นเอง แสดงว่า ห้าจุดสามห้า นะคะ ถ้าทำให้เป็นทศนิยม สาม ตำแหน่งก็จะมีค่าเท่ากับ ห้าจุดสามห้าศูนย์ นั่นเองค่ะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาเขียนตัวตั้งไปพร้อมๆกันนะคะ แปดจุดสองสี่หก ลบด้วย อ่า อย่าลืมนะคะ จุดทศนิยมจะต้องตรงกันแบบนี้เสมอนะคะ ตัวลบของเราตัวเลขหน้าจุดคือหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยของเรามีค่าเท่ากับ ห้า หลักส่วน สิบ มีค่าเท่ากับ สาม หลักส่วนร้อยคือ ห้า และหลักส่วนพันคือ ศูนย์ ค่ะ เราก็ขีดเส้นใต้นะคะ คราวนี้เมื่อเราตั้งจุดตรงกันแล้ว ตั้งหลักตรงกันแล้ว เราก็จะมาหาผลลัพธ์กันค่ะ ซึ่งแน่นอนอย่าลืมเลย ตั้งจุดรอไว้ก่อนเลยค่ะ เราจะมาลบกันนะคะ ในหลักที่อยู่ขวาสุดก่อน อ่า หลักขวาสุดของเราคือหลักส่วนพัน หก ลบด้วย ศูนย์ ก็จะเหลือ หก ต่อมาค่ะ หลักส่วนร้อย สี่ ลบ ห้า เอ๊ะ สี่ ลบ ห้า ได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมล่ะคะ แสดงว่า สี่ เนี่ยต้องไปยืมในหลักข้างหน้ามา ใช่ไหมคะ จาก สี่ ก็จะกลายเป็น สิบสี่ อ่า จาก สี่ กลายเป็น สิบสี่ จาก สอง ของเรานะคะ สอง ของเราเหลือ หนึ่ง นั่นเอง อ่า สอง ของเราก็จะเหลือ หนึ่ง นะคะ คราวนี้นะคะ เราลองมาลบกันก่อนค่ะเด็กๆ หลักส่วนร้อยนำ สิบสี่ ลบด้วย ห้า ค่ะ สิบสี่ ลบด้วย ห้า ก็จะเหลือ เก้า อ่า ต่อมาหลักส่วน สิบ ค่ะ หนึ่ง หนึ่ง ลบด้วย สาม ได้ไหมเอ่ย ไม่ได้นะคะ หนึ่ง ลบด้วย สาม ไม่ได้ เพราะฉะนั้นจะต้องไปยืมหลักข้างหน้ามา จาก หนึ่ง ก็จะกลายเป็น สิบเอ็ด ทันที และจาก แปด ก็จะเหลือ เจ็ด ค่ะ อ่า พอเรายืมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการลบกันค่ะ สิบเอ็ด ลบด้วย สาม ก็จะเหลือ แปด และสุดท้ายค่ะหลักหน่วยนำ เจ็ด ลบ ห้า ค่ะเด็กๆ เจ็ด ลบ ห้า เหลือ สอง อ่า เราก็ได้คำตอบกันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น แปดจุดสองสี่หก ลบด้วย ห้าจุดสามห้า ก็จะมีค่าเท่ากับ สองจุดแปดเก้าหก นั่นเองค่ะ เราก็ตอบได้เลยค่ะ สองจุดแปดเก้าหก ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับตัวอย่างทั้งสามข้อในวันนี้ คราวนี้ก็ถึงตาเด็กๆกันบ้างแล้วนะคะ ลองทำใบงาน on hand นะคะ ครั้งที่ เจ็ด หน้าที่ สิบสอง ค่ะ เรื่องการลบทศนิยมที่มีการกระจาย หรือที่เราตกลงกันก็คือมีการยืมนั่นเองค่ะ สิ่งสำคัญเลยก็คือเด็กๆจะต้องตั้งหลักทุกหลักให้ตรงกัน ตั้งจุดให้ตรงกันนะคะ เช็คก่อนว่าโจทย์ตัวตั้งและตัวลบของเรามีตำแหน่งของทศนิยมเท่ากันหรือเปล่า ถ้ายังไม่เท่ากันต้องทำให้เท่ากันก่อนนะคะ แล้วค่อยตั้งลบค่ะ เราก็จะลบหลักขวาสุดก่อนนะคะ เราจะเริ่มลบในหลักขวาสุดก่อน ซึ่งจะใช้วิธีการลบเหมือนกันกับการลบจำนวนนับเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ การลบทศนิยมที่มีการกระจายนะคะ ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าเด็กๆน่าจะพอเข้าใจกันแล้ว ไว้เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ